อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้จะมาเรื่องกิจกรรมรวมพลนะครับ ที่เป็นกิจกรรมที่แบบว่าต้องใช้ตัวสมัครใหม่นะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ พอดีวันนี้ทำตัวเด็กไว้ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะทำเสร็จ มาเริ่มกัน หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วงอีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยครับเติมถูกก็เติมเองนะครับใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมนะครับส่วนช่วงนี้มีโปรถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับสำหรับโปรนี้นะถ้าใครอยากจะเติมก็ทักแอดมินได้เลยนะครับแนะนำว่าทักทาง LINE นะครับน่าจะสะดวกและรวดเร็วกว่าทาง Facebook เนาะ โอเค อ่ะมาครับ วันนี้ก็อาจจะเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่า เมื่อเย็นไข้กินนะเพิ่งนอนตื่นมา โอเค ก็โอ้วันนี้ก็มากิจกรรมตัวนี้ครับอ่ะผิด ตาลายละอ่ะมา กิจกรรมตัวนี้นะครับชื่อกิจกรรมว่าผู้รวมพลนักแข่งนะครับ อ่ะกิจกรรมนี้ต้องบอกก่อนว่า สมมุตินะครับสมมุติอันนี้สมมุติว่าไอ้นี้คือ ไอ ดี หลักนะครับสมมุตินะ สมมุติว่าเราเป็นนี่เป็น ไอ ดี หลักนะครับเวลาเราจะให้โค้ดตัวเด็กหรือให้คนอื่นหรือเพื่อนเรามาที่เพิ่งมาเล่นหรืออะไรเงี้ยทำก็คือเราต้องเอาโค้ดตรงนี้ครับเนี่ยโค้ด A D E อะไรพวกเนี้ยมันแล้วแต่ของคนนะนะก็คือคัดลอกไปนะครับคัดลอกไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับพอเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆพอถึง เล่นมาสักพักหนึ่งครับตรงขวาบนเนี้ยมันจะเปิด ให้ใส่ให้ให้ให้กรอกให้กรอกโค้ดก็ให้เอาตัวเด็กมากรอกโค้ดตรงนี้ไปเอาตัวเอาโค้ดของตัวหลักมากรอกนะครับตรง quest ของฉันเนี่ยมันจะมีพอกรอกเสร็จปุ๊บมันจะมี quest ของฉันโผล่ขึ้นมา quest เนี้ย จริงๆอ่ะถือว่ายากไหมก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็เหนื่อยอยู่พอสมควรนะ จริงๆถ้าเป็นอาทิตย์ที่แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะปั๊มได้หรือเปล่าอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะอธิบายฟัง อ่ะ quest แรกมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับก็คือเข้าเข้าการแข่งอะไรก็ได้สิบครั้งซึ่งมัน easy อยู่แล้ววิ่ง quest นู่นนี่ปั๊บเดียวเสร็จนะครับมันให้ทำสองสอง สอง quest นะครับอะไรก็ได้สอง quest นะครับหรือไม่ก็เล่นกับเพื่อนสองเกมอันนี้ง่ายนะครับหรือว่าถึง rank นักแข่งอันนี้ก็ไม่ยากนะครับอันนี้คือ basic เลยพอมาวันต่อไปมันก็จะให้เราสุ่มเพชรนี่คือเป็นสุ่มเพชร ไอ ดี เด็กนะ อ่ะต่อไป พอช่วงที่สองเนี่ย quest ของมันก็คือให้เราวิ่งสี่สิบครั้งนี่เริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มอาจจะดูเหมือนเริ่มเยอะแล้วนะแล้วก็ยศขึ้นยศอันนี้ไม่มีปัญหา แล้วก็เพื่อนเล่นกับเพื่อนแค่สิบครั้งนะครับก็คือจะสี่สิบเหลือสิบ นะครับส่วนที่สามเล่นเจ็ดสิบครั้งหรือเล่นกับเพื่อนยี่สิบครั้ง นะครับ จากที่ดูทั้งสาม quest เห็นชัดแล้วใช่ไหมครับว่าการเล่นกับเพื่อนมันจะประหยัดแมตช์มากกว่าถูกต้องไหม นะครับแต่ว่าไอ้หน้าสุดท้ายเนี่ยตัวปัญหา คือหน้าสุดท้ายเนี่ยการทำรถหกร้อยในเก้าในได้เก้าคันเนี่ย มันกินเวลามากเลยครับเพราะว่า เอ่อ ไอ ดี ไอ ดี ที่จะทำพวกนี้ได้เนี่ยต้องเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าเพิ่งสมัครมาประมาณสามวันนะนะครับตัวเด็กต้องสมัครมาประมาณสามวันนะครับลืมบอกนะครับอ่ามันจะใช้ทั้งหมดประมาณเจ็ดเอ้ยหก หก หก ไอ ดี มั้งประมาณนั้น นะหกหรือเจ็ด ไอ ดี ผมไม่แน่ใจน่าจะหกนะ อ่ะ ทีนี้ผมจะอธิบายคุณดูให้ดีนะ คือวันแรกๆอ่ะมันจะมีเหมือนกับว่าแมตช์พิเศษที่แบบว่าถ้าเราแต้มไม่ถึงพันสองมันจะคูณให้อะไรเงี้ยมันจะขึ้นเร็วอยู่แต่ว่าพอมันเริ่มหมดอ่ะ คือมันจะเริ่มยากตอนแรกผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะเล่นกับเพื่อนแล้วก็เก็บไอ้นี่ให้ครบแต่ไปมาเจ็ดสิบแมตช์ครบก่อน อืมเจ็ดสิบแมตช์ครบก่อนก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ มันเยอะจัง ซึ่งจริงๆอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าแมตช์สวนสนุกที่แบบว่าที่มันเป็นวิ่งวิ่งไล่จับอ่ะ อันนั้นอ่ะน่าจะเล่นได้เร็วหรือเปล่ารอบนั้นแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารอบนี้ผม test รอบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า ผมไม่รู้เป็นที่เครื่องผมเป็นที่เน็ตผมหรือเป็นที่อะไรคือมันจะมีปัญหาตรงเวลาผมสลับ ไอ ดี อ่ะ มันจะสลับนานมากครับเข้าออกอะไรนานมากทุกอย่างนานมากคือแบบบางทีก็เข้าไม่ได้เลยกว่าจะเข้าเกมได้คือนานพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลย test ให้มากไม่ได้ว่า เกมไหนได้บ้างได้บ้างเพราะว่าอย่างมีโหมดเนี้ยอย่างโหมดเนี้ย ของอาทิตย์เนี้ยมันเป็นทีมคัดออกนะครับแล้วทีมคัดออกอ่ะคือผมพยายามลองลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำตัวเองให้ตกรอบรอบแรกไปดู แล้วพอออกมาเหมือนกับเขาไม่นับให้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าต้องรอไอ้ไอ้คนที่เหลือเล่นจนเสร็จก่อนแล้วมันค่อยมานับให้หรือยังไงแต่ว่าพอผมแพ้ออกมาเสร็จปุ๊บรอบมันก็ยังไม่นับให้ผมออก ออกเข้าใหม่เพื่อมาดูบางทีมันจะบั๊กนะครับตรงเนี้ยบางทีมันจะบั๊กคือแบบเหมือนกับว่า มันจะ มันจะเลขไม่ขึ้นเลขมันจะยังไม่ขึ้นต้องออกเข้าใหม่บางทีถึงจะถึงจะถึงเลขถึงจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยอืมนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยค่อนข้างที่จะทำลำบากถามว่าเหนื่อยไหมถ้าถ้าเล่นแมตช์แรงก็เหนื่อยนะต่อ ไอ ดี ยอมรับว่าเหนื่อยจริงครับแต่ว่าถ้าแบบมีวิธีลัดได้อะไรเงี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่าเออถ้าสมมติไปเล่นแบบแมตช์ไอ้เมื่อวานผมไปลองเล่นเนี่ยพวกแมตช์แมตช์วิ่งไล่จับนะครับก่อนที่จะเป็นวันจันทร์นะลองเล่นแมตช์วิ่งไล่จับดูก็ ถ้าเราแพ้ตกออกมาก็เหมือนมันจะนับให้นะแต่ว่าไอ้อันเนี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้อันเนี้ยทำไมมันถึงยัง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบ วันนี้มันเป็นอย่างที่บอกอ่ะมันแบบมันบักบักอืดๆเหนื่อยๆยังไงไม่รู้อ่ะคือผมก็เลยเช็คไม่ค่อยได้แต่ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันมันไม่ให้เพราะว่าลองนับกับน้องสองรอบแล้วไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าถ้าทำเนี่ยแนะนำว่าอยากให้แนะนำว่าให้หาเพื่อน หาเพื่อนทำเป็นคู่ไว้ก็ดีนะครับเพราะว่า เวลาวิ่งกับเพื่อนอย่างที่บอกมันจะได้แมทวิ่งกับเพื่อนไง เออแต่ว่าถ้าแบบโซโล่เองก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตอนแรกวันนี้ไปลองเล่นในสตูดิโอดูครับมันจะมีบางแมทที่แบบว่าเขาเล่นกันจบแค่ยี่สิบกว่าวิหรืออะไรเงี้ย ไปลองเล่นดูก็เหมือนจะไม่นับให้อีก ก็เลยงงว่าก็เขียนไว้ว่า ทางที่เขียนไว้ว่าไอเนี่ยเขียนไว้เนี่ย มันก็เขียนไว้นะว่าเข้าร่วมการแข่งขันใดก็ได้แต่คือผมไปเล่นสตูดิโอก็ไม่ขึ้นเล่นไอ้นั่นก็ไม่ขึ้นผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ หรือว่าตอนที่ผมออกเช็คมาใหม่มันไม่ได้ถ้าใครได้ไม่ได้ยังไงช่วย ฝากให้ดูเลยนะเพราะว่าผมวันนี้ผม test แล้วแต่ว่าผม test จนแบบ ผมเข้าออกจนแบบว่า มันขึ้นแบบไม่ให้ switch ไอ ดี แล้วอะ เออมันผมไม่รู้เป็นที่ระบบหรือว่าเป็นที่เน็ตของผมหรือยังไงอะผมกด switch ไอ ดี ไม่ขึ้นแล้วตอนเนี้ย อืมก็เลยเข้าเปลี่ยน ไอ ดี ยากมากเลยครับเวลาออกเกมเข้าใหม่ก็คือต้องทิ้งช่วงไว้ นานเลยกว่าพอสมควรกว่าจะได้ อ่ะก็ตอนแรกๆนะครับคือถ้าทำทำ quest แรกเสร็จอะมันจะได้ห้าแต้มนะครับ พอทำ quest ที่สองเสร็จก็ได้ยี่สิบห้าประมาณ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี หนึ่งจากที่ที่ดูก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบแต้ม นะครับคิดว่า ไอ ดี หนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบแต้ม ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ตัวหลักผมทำไปแล้วตัวเนี้ยทำครบสามแล้วน่าจะได้ประมาณตัวหลักผมน่าจะได้ประมาณห้าสิบนะครับ ที่ผมคิดไว้นะ อืม ประมาณนี้เนี่ยเชิญสำเร็จหกคนปลดล็อกรางวัลใหญ่เห็นไหมครับ มันก็จะมีรถรออยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือทำเพื่อเราจะที่จะปลดจะปลดเงินให้ตัวหลักอะง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากต้องการจะเปิดกาชานี้ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะแต่ว่าต้องว่างต้องว่างระดับหนึ่งแหละ ต้องมีความว่างระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือปั้นเหนื่อยอยู่นะ อืมปั้นเหนื่อยอยู่ แล้วอีกอย่างข้อดีของการปั้นช่วงนี้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้อดีส่วนตัวนะครับก็คือเรื่องลานจอดรถครับซึ่งถ้าเราเปิดลานจอดรถเนี่ยเราเปิดลานจอดรถอย่างเงี้ยเราทำ quest อย่างเงี้ย คือเราก็จะได้ลานจอดรถส่วนตัวซึ่งเราก็ add แค่ตัวหลักเราก็พอครับไม่มีใครเข้ามาปล้นอะไรเราได้เราจะอยู่ด้วยความสันติสุขนะครับ สันติสุขมากๆเลยนะครับแบบว่านอนเต็มอิ่มไม่มีใครมานั่งแปะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เราได้ชีวิตสุขสันต์นะฮะ อืม แค่อย่าเอาตัวเด็กเข้ากิวแล้วก็อย่าเอาตัวเด็กรับรับให้ add ใครแค่นั้นเองนะครับชีวิตเราจะมีความสุขสันต์มากๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำ quest ยากหน่อยนะครับตัวเด็กก็ประมาณนั้นก็ค่อยๆทำไปแล้วกันนะครับมีแค่ช่องเหลืองช่องอะไรก็ว่าไปแล้วเท่านั้นก็พอเขาไม่มีใครมากวนใจ นะ หลักๆก็ประมาณนี้ครับกิจกรรมก็สั้นๆไม่มีอะไรมากแต่ว่า ใช้เวลาทำประมาณสองวันได้นะตัวนี้ประมาณสองวันครับ เพราะว่าเมื่อวานเล่นเสร็จแล้วไม่ไหววันนี้ก็มีไข้ขึ้นแล้วก็กลับมาเล่นต่ออีกนิดนึงก็กว่าจะเสร็จนี่ก็ไปประมาณตีสองกว่านะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ ก็อาจจะอย่างที่บอกคือถ้าทำอาทิตย์ที่แล้วอาจจะไวกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างที่บอกคือผมลอง test ดูแล้วแล้วคือแบบ ตอนแรกอะตอน test เสร็จปุ๊บนะครับเลขมันไม่ขึ้น เลขมันไม่ขึ้นครับเลขมันไม่ขยับเลยจนผมรู้ trick ว่าผมต้องออกเกมเข้าใหม่เพื่อที่จะให้เลขมันเปลี่ยนว่าอัปเดตรอบปัจจุบันว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้ปรากฏว่า มัน มันไม่อัปเกรด เอ้ย มัน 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 ตอนแรกมันไม่อัปเกรดเสร็จผมต้องออกเข้าใหม่ แล้วพอผมออกเข้าใหม่ ผมต้อง ต้องการจะดูไงว่า เออ เข้าโหมดนู้นไปเสร็จปุ๊บผมก็ออกเข้าใหม่ เข้าโหมดนู้นผมก็ออกเข้าใหม่ แล้วคือมันเหมือนกับว่ามันไม่ขยับเลยครับ พยายามไม่ขยับ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ สรุปมันคิดยังไงกันแน่วะ <laughs> ก็ยังงงๆ แต่ว่าไอ้ ไอ้วันแรกอะ รู้สึกเมื่อวานอะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ทำอะไรก็สบาย แต่วันเนี้ยรู้สึกแบบ อาจจะเป็นเพราะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมเข้าออกบ่อย หรือว่าเป็นเพราะเน็ตผมแหละ อันเนี้ย ก็เลยอธิบายให้ไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นได้ยังไง แต่ว่าลองลองดูแล้วกันแนวทางการเล่นก็คือทำตาม quest นั่นแหละครับ อืม แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้ามีเพื่อนเล่นก่อนก็จะไวด้วยเท่านั้นเองนะ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับใครที่แบบว่างนะครับ <laughs> ว่าง อยากจะหาเพชร ปั้นตัวหลักอะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวหลักอยากเปิดกาชากลัวจะรอบจะไม่พอ ไม่มีตังเติม อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองลองดูครับ ก็เป็นวิธีทางที่ดีนะครับ ยังไงก็ขอฝาก ใครไม่จะเติมตังก็ขอฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับ Topupgamer นะครับ ก็ทักแอดมิน แนะนำอยากให้ทักทางไลน์มากกว่านะครับ เพราะว่าบางทีเคยเห็นว่าทางร้านแจ้งว่าทาง Facebook บางทีมันไม่ยอมแจ้งเตือนนะครับ ทางไลน์จะคือ แอดมินตอบไวกว่าแน่นอนนะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ วันนี้ วันนี้ วันนี้ผมไปลองระบบใหม่มา สำหรับใครที่แบบต้องการเติมพวก M R เอ็ม สาม หรืออะไรเงี้ย หรือแพ็คในเกมอะไรเงี้ย ติดต่อแอดมินได้เลย บางทีมันจะมีแบบใช้ ไอ ดี Pass ซึ่งมันไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ก็ได้ ใช้สแกน คิว อาร์ Code เอาก็ได้ ถ้าใครไม่อยากให้ ไอ ดี Pass นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ เดี๋ยวแอดมินเขาอธิบายวิธีให้นะครับ เพราะงั้นทักทางไลน์ถามได้เลยนะครับ สำหรับคนที่แบบ อ่า ใช้อีเมลเป็นอีเมลทำงานอะไรเงี้ย ไม่อยากให้ ไอ ดี Pass ใครไม่ขี้เกียจมานั่งเปลี่ยนพงเปลี่ยน pass ให้หรืออะไรเงี้ย แนะนำว่าลองใช้ อ่า ทาง คิว อาร์ Code ดูครับ สะดวกใช้ได้ครับ วันนี้ผมลองมาแล้ว สะดวกใช้ได้ครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะเข้าใจแล้วว่า เอ็ม สาม ผมมาแล้วแน่นอนนะ น้ำตาจะไหลครับ ตังหมดแล้ว <laughs> ตังหมดแล้ว เงินเดือนหน้าไม่เหลือแล้วฮะตอนนี้ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอแถมนิดนึงนะครับ พอดี เพิ่งนึกออก หลังจากจริงๆว่าน่าจะประมาณ สองสาม เดือนแล้วครับ จริงๆช่องผมมีระบบสมาชิกนะครับ ใครสนใจอยากสนับสนุนสมัครสมาชิกได้นะครับ อันนี้เพิ่ง เพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัวเองก็เปิดสมาชิกมานานแล้ว แต่คือไม่เคยบอกใครเลยนะฮะ เออ อันนี้เผื่อไว้เผื่อใครอยากจะสมัครสมาชิกนะครับ ก็ ใครอยากจะแบบว่าสนับสนุนก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ อันนี้ ลืมบอกจริงๆ เผย เผยช่องทางหาตังเติมเกมเพิ่มนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยววันนี้มีคลิปสั้นๆ อ่า ส่วนพรุ่ง ส่วนอีกคลิปนึง น่าจะลงเช้าๆ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยก็ได้ น่าจะเป็นคลิปเป็น tier list นะครับ เป็น tier list ของซีซั่นสาม ที่แบบว่า ผมน่าจะเอาความรู้สึกของผมเองเป็นที่ตั้งนะครับ เพราะว่าไม่ได้สนความรู้สึกใครครับ <laughs> เอาแค่ความรู้สึกตัวเองก็คืออาจจะทำแบบอารมณ์แบบเหมือน จริงๆก็คงฟังเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเพราะว่าคงเปิดรูปรถให้ดูเป็นคันๆ แต่ว่าคงไม่ได้ทำเป็นตาราง tier ให้ดูเหมือนครั้งปกติ ก็คืออธิบายและอธิบายไปทีนี้ แต่ว่าจะไม่ได้ทำครบทุกคันนะครับ ทำแค่ประมาณ tier หนึ่ง tier สอง tier สามก็พอนะครับ เพราะ tier หลังๆคงไม่มีใครเล่นนะครับ ก็เอาแค่ประมาณสองสาม สองสาม tier ก็พอนะ ไม่ ไม่เวอร์นะ หรือไม่ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง อะไรเงี้ย แค่นั้นก็พอนะครับ เอาแค่หลักๆที่แบบว่าอยู่ในรถที่เกมที่วิ่งได้โอเค ประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์อะไรให้ทุกครั้งมากๆ เป็นกำลังใจให้เสมอก็ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ วันนี้เพลียมากกับการเล่นเอันนี้เดี๋ยวไปอัดคลิปต่อด้วย ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันสวัสดีครับ